รถไม่ดีไม่สวยเราไม่ขาย วันนี้มาจะพามาชมรถครอบครัว VIP 11 ที่นั่งกับ Toyota Majesty วันนี้เรามีมาให้ชมกันทั้งหมด 3 คันเลยนะคะ เรามีทั้งตัว Premium และตัว Standard ทั้งหมดเป็นปี 2019 ทั้งหมด เป็นเครื่อง 2.8 ดีเซล ประหยัดน้ำมันนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าเอาผาดราคาแรงเกินไปผ่อนไม่ไหว Majesty ก็เป็นทางเลือกที่ดีมากตัวหนึ่งสำหรับทุกคนนะคะเขาได้ทั้งใหญ่กว่าจุกว่าจุได้ถึง 11 ที่นั่ง แล้วยังประหยัดกว่าด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าตัว Premium กับ Standard จะต่างกันตรงไหนบ้าง หลักๆ แล้ว body ภายนอกทั้งหมดเหมือนกันทั้งหมดนะคะ ทั้งหน้ากระจังไฟหน้า และยางล้อขอบ 17 สี two-tone อลลอยเหมือนกันนะคะ ทั้ง Premium และ Standard ฝาท้ายเป็นแบบ ปรับมือเหมือนกันทั้ง Premium และ Standard นะคะ ส่วนที่แตกต่างกันชัดๆ เลยจะเป็นนี่เลยค่ะ ประตูสไลด์ไฟฟ้ากับไม่ไฟฟ้านะคะ ทางซ้ายมือไม้นี่จะเป็นตัว Standard จะเป็นแบบปรับมือ ส่วนตัว Premium เนี่ยจะได้ประตูสไลด์ไฟฟ้า อันนี้ option หลักๆ เลยที่ทำให้คนตัดสินใจเลือก Premium เนาะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นขนาดนั้น เพราะว่าถามว่าประตูหนักไหม จริงๆก็ไม่ได้หนักนะคะ ไม้ก็เปิดปิดสบายๆเนาะ อีกจุดหลักๆ เลยที่แตกต่างกันนะคะ คือสีตัวภายในของ Standard เนี่ยจะเป็นสีเบจได้เบาะหนังสีเบจนะคะ จะได้ความรู้สึกที่กว้างขวางมากกว่านะคะ ส่วนตัว Premium เนี่ยจะได้เป็นเบาะหนังสีดำให้ความรู้สึกลึกลับนะคะเท่สปอร์ต รักษาง่ายมากกว่าชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นได้เลยเนาะ ส่วนอีก option หนึ่งหลักๆก็คือตัวเบาะคนขับเนี่ยตัว Standard เขาจะเป็นแบบปรับมือ ส่วนตัว Premium จะได้เป็นแบบไฟฟ้า ถัดมาที่เบาะแถว 2 นะคะ ตอนนี้มาอยู่ในตัว Standard เบาะเขาก็จะเป็นแบบเบาะธรรมดานะคะ แต่ว่าสามารถเดินผ่านตรงกลางได้เป็นลักษณะ captain seat นะคะ แต่ตัวที่วางแขนเนี่ยเราจะต้องคอยยกเขาลงมาอย่างนี้เราถึงจะวางแขนได้นะคะ จะไม่เหมือนกับตัว Premium เนาะ ตัว Premium เนี่ยจะได้หัวหมอนมิกกี้เมาส์แล้วก็จะมีระบบเบาะนวด แล้วก็เบาะตัวเนี้ยแถว 2 จะสามารถปรับไฟฟ้าได้ ในขณะที่ Standard มันจะต้องปรับมือเนาะ ภายใน Majesty ทุกรุ่นทุกแบบนะคะ จะสามารถจุได้ทั้งหมด 11 ที่นั่งก็คือมี 4 แถวจะมากกว่าเอาผาดนะคะ เพราะงั้นใครมีสมาชิกในครอบครัวเยอะเนี่ยเหมาะมากๆ และที่สำคัญถ้ามีลูกหลายคนนะคะเบาะของ Majesty เขาเนี่ยสามารถใส่มี ISOFIX นะคะ ใส่ car seat ได้ทั้งหมด 4 ตัวเลยก็คือแถวที่ 2 กับแถวที่ 3 จะใส่ได้นะคะ หลังจากที่ดูกันไปแล้วนะคะว่า Premium กับ Standard แตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเรามาดูเจาะแต่ละคันเลยนะคะ ว่าแต่ละคันต่างกันยังไงบ้าง คันนี้คันแรกเลยถูกที่สุด 129,000 บาท ผ่อนแค่ประมาณ 20,000 เท่านั้นนะคะ คันนี้ถูกมาก ๆ เป็นตัว Standard เริ่มต้นเลย เลขไมล์210,000นะคะ เข้าศูนย์ตลอดเช็คประวัติได้ คันนี้นะคะสภาพยังใหม่มากอยู่เลยพวงมาลัยทุกอย่างยังดูดีมาก ๆ อยู่เลย ฟิล์มได้ลามิน่ายางกู๊ดเยียร์ปี 23 ดอกเต็ม ๆ ไปเลยนะคะ ถัดมาคันที่ 2 คันนี้ได้สีขาวนะ สีขายดีที่สุดเลยสีขาวนี่คันนี้เป็นตัว Premium ปี 19 ราคา 1,249,000 บาทนะคะ การันตีได้เลยว่าถูกที่สุดในตลาดสำหรับตัว Premium เพราะว่าคันนี้น้องไมล์300,000เนาะถึงไมล์จะดูเยอะแต่ว่าการันตีโครงสร้างเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูโครงสร้างทั้ง 3 คันกันอีกทีนะคะท้ายคลิป คันนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่ 22,000 บาทเท่านั้น ถัดมาใครมีงบขยับขึ้นมาอีกนิดนึงคันนี้นะคะ เพิ่มงบขึ้นมาแค่ 50,000 กับราคา 1,299,000 บาท ผ่อนแค่ 23,000 เท่านั้น คันนี้ได้ยางปี 25 ไปเลยนะคะ สวยมากได้สีดำภายในดำนะ หรูสุดรักษาง่าย เลขไมล์คันนี้แค่ 190,000 กิโลเท่านั้น เดี๋ยวจะพามาดูโครงสร้างแบบชัดๆกันของแต่ละคันนะคะ ซูมให้ดูเลยหัวน็อตเดิมทั้งหมดเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะคะ ถ่ายกันให้ดูชัดๆเลยทุกคัน ทุกคันดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.69 เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะคะ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งมอบรถถึงบ้าน อยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลเลยค่ะ สามารถวิดีโอคอลดูรถกับเราได้นะคะ ทุกคันเลยการันตีโครงสร้าง อย่าลืมนะคะ ใครมีรถจะขาย ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทย เรามีบริการรับซื้อฟรีทั่วประเทศถึงบ้านเลยค่ะ การันตีให้ราคาสูง ใครอยากดูรีวิวรถสวยๆเข้าใหม่อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้มายด้วยนะคะ สวยคุ้มขนาดนี้ต้องที่ MB Car เท่านั้น